สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับสต็อกรถเข้าใหม่นะครับ นี่เป็นไงลูกค้า บางคนตามหาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi นะครับ Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะครับ นี่รถปีใหม่ๆนะครับ ตัวตัวนี้ตัวตัวท็อปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลูกค้าเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันดีกว่านะครับ คือมีลูกค้าถามหาเข้ามาเยอะนะครับเพราะตัวเก่าคันนั้นเพิ่งขายไป นะครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพดีสภาพสวย อันนี้คือสภาพรับเข้ามาเลยนะครับนะเรามาดูรอบๆคัน นี่นะครับมาดูทางด้านไฟหน้าก่อนนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะได้เป็นหลอดไฟ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วแถมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ หน้า ครับตัวนี้นี่นี่มีสเกิร์ตหน้านะครับ ของเซอร์คอนเลย นะครับ ชุดแต่งเซอร์คอนนะครับ รอบคัน ครับ หน้าสวยมาก นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ ล้อแม็กนะครับแม็กแม็กกระทะประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่แม็กให้นะครับ ตัวนี้เรามาใส่ล้อไปเฉย ล้อล้อตัวนี้คือเดี๋ยวเราเปลี่ยน ใช่ไหมเทโย อ่าเดี๋ยวล้อล้อนี้คือว่ามาใส่ล้อเฉยนะครับจะมีล้อแม็กไปทำไปทำสีให้อยู่นะครับ นี่นะครับ อะไรไงชุดแต่งเซอร์คอนนะครับ ตัวนี้รอบคัน นะครับมาอัปเดตนี่คืออัปเดตสภาพเพิ่งเข้าให้ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับคมเป็นโครเมียมนะครับกระจกมองข้างดูสีรอบๆคัน นี่ ย้ำนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะ ก็ติดต่อเข้ามาเบอร์ผมได้เลยนะครับ เซลนุ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ นี่ดูทางด้านหลัง สวยๆแล้วนะครับ เกิดหลัง สวยมากนะครับ มีไฟท้ายนะครับ มีไฟท้ายอ่าไฟท้ายมีที่ครอบเป็นโครเมียมให้แล้วนะครับ แต่ง นะครับ อืม นะครับ ดูรอบๆคัน โคตรสวยนะครับ ตัวนี้ ใครนะครับที่ตามหาอยู่รีบทักมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบสี่ด้วยนะครับ เป็น Pajero สองจุดสองจุด ห้า จี ที นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทางด้านภายในกันดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนนะครับนิดนึง อืม นะครับ เป็นไงเบาะหนังใหม่ๆนะครับ อ่า ดูทางด้านหลังบ้าง นี่นะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันครับ เบาะหนังสีดำ นี่มีตัวที่พักแขนใส่แก้วน้ำได้นะครับ ตัวนี้ เอาดูทางด้านหลัง นี่ แล้วเปิดประตูหลังก่อน นะครับ มีกล้อง นี่นะครับสวยๆ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเลขไมล์และเราสตาร์ทรถดูกันดีกว่านะครับ โอเคเปิดแอร์ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันก่อนเลยดีกว่า นะครับตัวนี้เลขไมล์ เจ็ดสามห้าสามเก้านะครับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้ากิโลนะครับไมล์แท้นะครับ โอเคนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction มี paddle shift นะครับนะครับตัวท็อปนะครับ paddle shift นะครับไปไปไปสับเล่นกันได้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้นี่ นะครับ มีจอนะครับมีซูมมาให้ นี่ครับ yes no โอเคอะไรไปเล่นเล่นกันได้นะครับ อ่านะครับ ตัวเป็นแอร์มือหมุนนะครับ ตัวนี้ เกียร์ออโต้ นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ กระจกมองข้างก็ไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่สภาพสวยสภาพดีนะครับ อ่าคู่มือนะครับ book service มีครบนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แบบค่อนข้างที่จะ สวยน่าใช้นะครับ ตัวนี้ แล้วเป็นปีใหม่ด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ ราคาถือว่าไม่แรงนะครับสำหรับตัวท็อปราคาอยู่ที่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า จี ที นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ผมลงไว้ให้นะครับ แล้วก็หรือว่าทาง ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ อืม ครับมาดูรอบๆคัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจปาเจโร่คันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลย เซลนุนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ เอ็น ยู สี่ แปด หก สอง นะครับ ทักมาสอบถามวิธีการออกรถนะครับ อ่า โปรโมชั่น อ่า แล้วผมบอกโปรโมชั่นหนึ่งของผมนะครับ จองเดือนนี้ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดโอนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ โอเค ก็ อ่า สุดท้ายนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ คันนี้นะ ปาเจโร่นะครับ สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีโอนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเอาคันไหนลงไปชมต่อไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ